สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ วันนี้นะคะจะมาทำ Pick a Card นะคะ หัวข้อของเราวันนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นประมาณว่า เอ่อที่เงียบๆกันไปเนี่ยไม่ได้คุยกันเนี่ยนะคะเขา เขารู้สึกยังไงกับเราเนาะเขาคิดยังไงกับเราบ้างนะตอนนี้นะคะ โอเคก็จะมีให้เลือกนะคะสามกองไพ่นะคะ สามสัญลักษณ์นะโอเคสีแดงนะคะเป็นทีมที่หนึ่งนะคะ ทีมที่สองก็จะเป็นสีม่วงนะ ทีมที่สามก็จะเป็นสีฟ้านะคะ เลือกกองไพ่หรือสัญลักษณ์นะคะ ที่เราชอบนะจ๊ะ นึกถึงหน้าเขานะคะ กับคำถามที่ว่าที่เงียบๆหายกันไปเนี่ยไม่ได้คุยกันเนี่ยค่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับเรานะคะ คิดถึงเราไหมอะไรอย่างนี้นะ โอเคนะ ก็สำหรับบางท่านนะคะ ใช้เวลาในการเลือกก็กดหยุดเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเลือกนะ ทีนี้นกจะไปต่อแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทีมที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์สีแดงนะ คลิปคลิปครั้งก่อนก็คือเมื่อวานเนี่ยที่นกอัดคลิปไปต้องขออภัยจริงๆนะคะ ที่เป็น แรนดอมเนาะที่เสียงไม่ค่อยดังนะ นกจะปรับปรุงนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะเพื่อนๆนะ มันคือนกใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะคะ เสียงเบามาก โอเคมาดูกันนะคะเพื่อนๆทีมที่หนึ่งนะว่าที่เงียบๆนะคะ ไม่ได้คุยกันนิ่งกันไปเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับเราคิดถึงเราไหมนะคะ อ่า Seven of Swords ขึ้นมานะคะ นกรู้สึกว่าเขา เหมือนกับ เก็บซ่อนความรู้สึกของเขานะคะณตอนนี้นะ ความรู้สึกที่เขามีเหมือนเขามีอะไรบางอย่างที่ ไม่ได้บอกไม่ได้แสดงออกอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นเจ็ดดาบเนาะ เขาดูนะคะ เขารู้สึกยังไงกับเรา หนึ่งเหรียญนะคะ ควีนถือดาบ ไนท์ถือไม้นะคะ อัศวินไม้นั่นแหละนะคะ แล้วก็มีหนึ่งถ้วย Judgment นะคะ หกถ้วยค่ะ Justice อืม ถามว่าที่เงียบนิ่งกันไปเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ แล้วก็ คิดถึงเราไหมนะ เรารู้สึกว่าคิดถึงอ่ะ คิดถึงแน่นอนนะคะ หกถ้วยขึ้นมาการันตีนะคะ แล้วก็ความรู้สึกต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะหนึ่งเหรียญหรือว่าหนึ่งถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะ คิดถึงมากนะ ซึ่ง เดี๋ยวนกขออ่านไพ่แป๊บหนึ่งนะ ลองรู้สึกว่าเพื่อนๆทีมที่หนึ่งนะเขาแบบเขาคนนั้นน่ะเขามีอะไร เขามีอะไรบางอย่างที่ อยากจะบอกคุณซึ่งมันอาจจะเป็นความลับหรือเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยที่จะได้บอกคุณแต่เขาเก็บซ่อนเอาไว้นะคะแล้วเขาก็อยากจะบอกนะคะ อยากจะบอกอยากจะเปิดเผยให้คุณได้รู้นะคะซึ่งตอนนี้ คือนกรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ คิดหนักนะคะที่จะต้องบอกคุณคือมันอาจจะเป็นเรื่องของความถูกต้องไม่ถูกต้องนะคะ ด้วยนะเขาก็เลยรู้สึก เอ๊ะจะบอกยังไงดีนะคะ รู้สึกคิดมากว่าจะบอกคุณยังไงดีนะ แล้วก็ณตอนนี้นะคะถ้ามีการเงียบนิ่งกันไปเขาคิดถึงคุณนะคะแล้วก็เขาอยากจะ ไปต่อในความสัมพันธ์นี้อยู่ซึ่ง เขารู้สึกว่าเขารู้นะคะเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขาเป็นคนสำคัญสำหรับเขาคุณให้โอกาสเขาเสมอๆนะคะ ซึ่งณตอนนี้ ในบางท่านนะในบางคู่อ่ะคุณอาจจะไปรู้ความลับของเขา นะคะ ไปรู้ความลับของเขาโดยที่เขาก็แบบ ไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะคะในบางท่านนะซึ่ง เนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ได้ไปรับรู้ก่อนเขากำลังจะบอกคุณแล้วเขากำลังจะ เขากำลังคิดและตัดสินใจจะบอกดีไม่บอกดีนะคะคือมันมีผลมันมีผลต่อการที่ ความสัมพันธ์นี้จะได้ไปต่อไหม นั่นไงมันเลยทำให้เขารู้สึกแบบ อึดอัดใจหรือว่าลำบากใจที่จะพูดนะคะเพราะว่า นั่นแหละอย่างที่บอกคือมี justice ขึ้นมานะคะมีเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของความถูกต้องนะคะความยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์นี้ด้วยในบางท่านคุยกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมชาวธาตุไฟมาหมดเลยเมษสิงห์ธนูน้ำดิน เอ่อน้ำแล้วก็ธาตุดินใช่ เอ่อ ในบางท่านเป็น คนเก่าๆที่อยากจะกลับมาหรือไม่งั้นก็เป็นรักต่างวัยนะคะ อืมก็คือ โอเคแหละถ้า มีการ เงียบนิ่งกันไปเนี่ย เขากำลังไปคิดอยู่นะคะถามว่าเขา รู้สึกดีๆกับคุณไหมรู้สึกดีๆมากนะคะแล้วก็มีทั้งความคิดถึงนะคะ แล้วก็ยังมองเห็นคุณค่าในตัวคุณอยู่นะคะเพื่อนๆทีมที่หนึ่งนะ แล้วยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้แต่ความลับอะไรบางอย่างทำให้เขาต้องฉุกคิดแล้วก็คิดก่อนที่จะ กลับมาคุยกับคุณนะคะว่าเขาควรที่จะพูดความจริงไหมเปิดเผยสิ่งที่เขาได้ปิดบังกับคุณไว้ดีไหมนะคะเขากำลังตัดสินใจอยู่นะ แต่หนูรู้สึกว่ามันมีผลนะมันมีผลกับการที่ จะได้ไปต่อในความสัมพันธ์นะคะก็เลยทำให้เขารู้สึกลำบากใจนะจ๊ะ โอเคเขากลัวว่าถ้าเขาพูดไปแล้วคุณจะ ไม่แฮปปี้คุณจะ คุณจะไม่ต้องการเขาอีกต่อไปนะคะสิ่งสิ่งนี้นะคะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่หนึ่งนะคะเจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทีมที่สองนะคะเป็นสัญลักษณ์สีม่วงนะมาดูกันนะคะว่าที่เงียบๆนิ่งๆห่างหายกันไปเนี่ยรู้สึกยังไงเรานะ คิดถึงเราไหม อ่า The Magician ขึ้นมานะคะใบแรก เหมือนเขา กำลัง หาวิธีการทำอะไรบางอย่างอยู่นะคะเห็นไหมคะคือแบบ คิดหาวิธีการอะไรสักอย่างหนึ่ง อยู่นะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่ใบอื่นก่อนนะคะมี แปดดาบนะคะ หนึ่งดาบเจ็ดไม้ ห้าเหรียญ ควีนถือไม้จ้ะ คิงถือเหรียญนะคะ The Star ขยับขยับจะได้เห็นไพ่ชัดๆด้วยกันเนาะ โอเคมาดูกันนะ อืม ถามว่าถามว่าที่เงียบๆกันไปเป็นยังไงบ้างนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้นะคะนกรู้สึกว่าเขากำลังหาวิธีการที่จะ เข้ามาหาคุณนะคะ ก็คือ นกรู้สึกว่าเขานะคะมี มีการที่เหมือนกับหาวิธีที่จะกลับมาคุยกับคุณนะเขาพยายามที่จะเข้าหาคุณนะคะณตอนนี้คือ เขาอาจจะนิ่งไปก็จริงนะคะณตอนนี้เขานิ่งไปเขาอาจจะเหมือนไม่สนใจคุณนะคะเพื่อนๆทีมที่สองเหมือนไม่สนใจเหมือนไม่แคร์นะคะหนึ่งดาบขึ้นมาเนี่ยแต่จริงๆไม่นะเขา เขาก็ยังคิดถึงคุณนะแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะ เลิกคิดถึงคุณได้เลยนะคะณตอนตอนนี้ณตอนนี้นะคะแล้วก็ เหมือนเขา อาจจะต้องแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างเรื่องของเขาด้วยนะคะณตอนนี้ คือ เขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่จะต้องแก้ไขนะคะ ซึ่ง ตอนนี้เขาก็ อาจจะเหมือนนิ่งเงียบไปไม่สนใจคุณใช่นกรู้สึกว่าการเงียบนิ่งไปของเขาณตอนนี้ เขาจะเข้ามาหาคุณแล้วนะ อ่าเขาจะหาวิธีที่จะเข้ามาหาคุณไม่ว่าคุณจะเงียบนิ่งกันไปด้วยเหตุอันใดนะคะ ซึ่งตอนนี้ การหายไปของเขาซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะกลับเข้ามาคุยกับคุณยังไงใช่ไหม ตอนนี้เขาก็จะอ่ะหาวิธีแล้วแหละอาจจะเข้าหายังไงจะกลับเข้ามาคุยกับคุณยังไงดี นะคะด้วยวิธีใดๆก็ตามซึ่งเขาจะทำนะคะเขาจะพยายามเข้ามาหาคุณนะถึงแม้ว่าในบางท่านมีการบล็อกกันเกิดขึ้นก็ตามนะคะซึ่ง น้องรู้สึกว่ามันจะมีความยากลำบาก ก็ตามนะคะ เขาจะกลับเข้ามาเหมือน เอ่อ ก็นั่นแหละเหมือนเข้ามาตื้อคุณนะอาจจะไม่ตื้อก็ได้คือเข้าหาคุณนะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณนะคะกับเขาอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนหรือ อะไรก็ตามนะคะที่ผ่านมาซึ่งเขาก็ยังรู้สึกว่า ควีนถือหมายนะคะคุณยังเป็นคนที่เขารู้สึก เอ่อ ชอบนะคะยังอยากจะ พยายาม อีกครั้งหนึ่งนะคะในความสัมพันธ์นี้คุณคือคนที่ มีคุณค่าสำหรับเขานะคะแล้วก็ก็คนที่เลือกทีมนี้ก็ออกแนวจะแซ่บๆหน่อย <laughs> แซ่บมากนะคะเป็นคนเก่งคุณ สวยดูดีอ่ะคุณค่อนข้างที่จะมั่นอกมั่นใจในตัวเองคุณเป็นคนที่พราวนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ รู้สึกว่าเขาเขายังไม่อยากจะเสียความสัมพันธ์นี้ไปนะคะเขายังจะอยากจะกลับมาจากการที่เงียบนิ่งของเขาไป ด้วยสาเหตุใดก็ตามนะคะซึ่ง การกลับมาครั้งนี้ของเขานะคะเขาอาจจะดูจริงจังมากขึ้นนะถ้าเกิดที่ผ่านมานะเพื่อนๆทีมที่สองเขาไม่ได้ชัดเจนนะคะเป็นหนึ่งดาบเนี่ย เขาไม่ได้ชัดเจนหรือว่าเขารู้สึกเย็นชาคุณไม่สนใจคุณนะคะการกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เอ่อ มันจะจริงจังขึ้นนะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มั่นคงขึ้นนะคะซึ่ง เขาน่าจะจริงจังขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วซึ่งเขารู้สึกว่าการไม่มีคุณเนี่ยมันมันไม่โอเคเลยนะคะเป็นห้าเหรียญนะ แล้วก็ The Star นะคะความสัมพันธ์นี้มันมีความหวังได้นะคาดหวังได้คือเขาก็คาดหวังด้วยแหละนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยังมีการปรับความเข้าใจนะคะหรือว่า อืม การกลับมาครั้งนี้ของเขานะคะ การเข้าหาคุณครั้งนี้ เขาค่อนค่อนข้างที่จะคาดหวัง และเขารู้สึกว่าเขายังมีหวังนะคะ กับการที่เขาจะเข้ามาหาคุณนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ การที่เขาเงียบนิ่งหายไปมันเป็นยังไง ก็นี่แหละค่ะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณก็คือ เขารู้ละ ตอนนี้ไม่สามารถที่จะเลิกคิดถึงคุณได้เลยนะคะ แปดดาบขึ้นมานะ เขาก็ คือตัดใจจากคุณไม่ได้นั่นเองนะ เขาก็ทำเป็น นิ่งเฉยเย็นชาไปงั้นแหละนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆทีมที่สองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เจอกันใหม่นะคะในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทีมที่สามนะคะ สัญลักษณ์สีฟ้านะ มาดูกันนะคะว่า ที่เขาเงียบนิ่งหายไปหรือไม่ได้คุยกันเลยเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ คิดถึงเราไหมอะไรประมาณนี้นะ ก็มาดูเนาะ เงียบๆนิ่งๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ อือหือ แปดดาบนะคะ Eight of Swords ก็ บอกได้เลยนะคะ ตามรูปเลยนะคะ เพื่อนๆทีมที่สาม ไม่สามารถที่จะ หยุดคิดถึงคุณได้เลยจริงๆ แล้วก็นกรู้สึกว่าเขาส่องคุณมากๆนะคะ ส่องแล้วก็มีความหึงหวงนะ เนี่ย ถ้าเกิดเขาเป็นคนคนนี้ เขาก็กำลังส่องอยู่ เขาหึงหวงคุณ เขากลัวว่าคุณจะแบบ ไปมีใคร คือเขาหวงแหนคุณอะ คือแปดดาบสำหรับเนี้ยเอาจริงๆนะเนี่ย เขาดูคุณอยู่ตลอดตลอดนะคะ ถึงเขาจะเงียบนิ่งไปก็เหอะนะ The Sun มาดูกันต่อ Six of Pentacles นะคะ The Emperor Ten of Cups The Hangman นิ่งจริงๆนะคะ ในบางท่านก็ไม่มีการคุยกันเลยอย่างที่บอกนะ ตามหัวข้อเลยนะ เงียบนิ่งจริงๆนะคะ คนคนนี้ก็ อืม อาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้นะคะ หรือ เป็นคนที่มีอำนาจในการสั่งการ หรือเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ อืม การเงียบนิ่งของเขาไปเนี่ยเหมือนกับ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขา เขาคิดถึงนะคะ อยากพูดอยากคุยนะคะ ความรู้สึก รัก รู้สึกดีๆ มันยังอยู่ตรงนั้นนะคะ เป็นคิงถือถ้วยขึ้นมา อยากพูดอยากคุยนะ แต่ก็เหมือนกับเขา คือคนคนนี้นะคะ ทีมที่ ที่สาม น้องไม่รู้ว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือยังอะนะ ถ้าเขามีอะมันเหมือนกับเขาในตอนนี้เขาก็แบบ เขาทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย หรือเขายังไม่สะดวกที่จะติดต่อคุณมานะคะ หรือเขายังอยู่ในสถานการณ์ที่ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะคะ เป็นแฮงแมนขึ้นมา แต่ถามว่าคิดถึงคุณไหมคิดถึงมากๆนะคะ มันเป็นความคิดถึงแบบ คนึงหา รู้สึกดีๆ อยากพูดอยากคุยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มองมองคุณเป็นคนที่น่ารักนะคะ อ่อนหวาน แล้วก็แบบสดใสเหมือนเด็กๆ คุณมีความน่ารักนะคะ เพื่อนๆคนที่เลือกทีมที่สามนะคะ เขาเขายังอยากจะ take care คุณนะคะ ดูแลคุณอยากจะ support คุณนะคะ เพื่อนๆทีมที่สามนะ แล้วก็คือตอนนี้เขาอาจจะเงียบนิ่งหายไปด้วยความไม่สะดวกอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งเขาก็ยังเหมือนมีการส่องคุณเนี่ย แล้วก็ มีความคิดมากหึงหวงคุณด้วยนะ เพราะว่ามันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาไง นุ้รู้สึกว่าเนี่ย นะหึงหวงจับตามองคุณส่องคุณนะคะ ไม่ให้คลาดสายตาเลยนะ ซึ่งเขารู้สึกยังไงที่เงียบนิ่งหายกันไปเนี่ย การที่เขานิ่งไปนะคะ คือเขาไม่สะดวกอะไรบางอย่าง อาจจะเกี่ยวเนื่องกับที่เขาก็มีครอบครัวแล้ว หรือยังไงก็ตามนะคะ เขาเขาคิดถึงคุณมากนะ เขายังรักและรู้สึกดีๆกับคุณ แล้วเขาก็นึกถึงความสดใสของคุณ ความน่ารักของคุณ ความอ่อนโยนของคุณนะคะ เรารู้สึกว่าในบางท่านนะคะ ในบางคู่นะ อาจจะมีเรื่องของวัยที่มันแตกต่างกัน หรือว่าเราเป็นคนที่อาจจะออกนิสัยเด็กๆนะคะ แบบว่าอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสดชื่น มีความรู้สึกสดใสอะไรอย่างเงี้ย อืม ซึ่งถามว่าการเงียบนิ่งหายไปของเขาว่าเขารู้สึกยังไง เขาส่องคุณนะคะ เขาส่องคุณหนักมากนะ กองที่สามนะ แล้วก็ คิดมากเรื่องของคุณด้วย มีความแบบหึงหวง กลัวคนอื่นจะเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณ กลัวคุณจะไปมีใครอะไรอย่างเงี้ย อืม ถ้าเป็นเพศตรงข้ามก็หึงหมดอะ หวงแหนในตัวคุณนะคะ คือเขาอยากให้คุณเป็นของเขาคนเดียวนะคะ อะไรอย่างเงี้ย อืม ลักษณะนี้เลยนะคะ การที่เขาเงียบนิ่งหายไปก็ใช่ว่าจะไม่รู้สึกนะจ๊ะ รู้สึกมากมายแต่เป็นแฮงแมนนะ ไม่แสดงออก ไม่แสดงออกด้วยความที่แบบ หน้าที่ตำแหน่ง อ่า ตำแหน่งหน้าที่การงาน เอ่อ มัน มันจะแสดงออกก็ไม่ได้นะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือ เอ่อ อีโก้ หรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วก็มันอยู่ในสภาวะที่แบบ ได้แต่ดูแล้วก็คิดมากอย่างเดียวนะคะ ก็ ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะ เพื่อนๆทีมที่สามตัวเขาอะนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ การที่เขาเงียบนิ่งไปเนี่ยไม่ได้คุยกันนะเป็นยังไงบ้างก็เขารู้สึกกับคุณอย่างนี้นะ คิดถึงนะคะ คิดถึงมากๆนะ หวงแหนนะคะ เพื่อนๆทีมที่สามนะ โอเคนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่เป็นกำลังใจให้กับนกเสมอมานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่ ที่ให้การติดตามอยู่เสมอๆนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ นกขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ